หยุดรถเดี๋ยวนี้เลยครับวัยรุ่น ถ้าคุณขับรถอยู่คนเดียวบนถนนสายเปลี่ยว แล้วจู่ๆรู้สึกว่าเฮ้ยเวลาหายไปไหนวะสองชั่วโมง นาฬิกาข้อมือตายสนิท แถมมีรอยถลอกปริศนาบนรองเท้า ผมบอกเลยว่าคุณอย่ามองขึ้นไปข้างบนฟ้าเด็ดขาด เพราะสิ่งที่คุณเห็นอาจเป็นสิ่งสุดท้ายที่คุณจำได้ก่อนที่ความทรงจำของคุณจะถูกลบหายไปตลอดกาล สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องโปรอ๋องเรื่องเล่ากันอีกครั้ง และวาร์ปย้อนเวลากลับไปปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ไปเปิดแฟ้มคดีลับระดับตำนานที่ถือว่าเป็น The First หรือคดีแรกของโลกที่มีการบันทึกว่ามนุษย์ถูกสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวลักพาตัว ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึงคดีของเบ็ตตี้และบาร์นีย์ฮิลวันนี้ผมบอกเลยว่าเราจะมาคุยกันด้วยข้อมูลจากเอกสารและเทปบันทึกเสียงจริงๆของเหตุการณ์นี้ แต่แหม่จะเล่าแบบวิชาการก็น่าเบื่อแย่ครับ เดี๋ยวหลับกันพอดี ฉะนั้นโปรอ๋องคนเดิมคนนี้จะขอทำหน้าที่เป็นล่ามแปลภาษาเอเลี่ยน และใส่บทพูดให้เห็นภาพกันชัดๆว่าคืนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น รับรองว่าได้ทั้งสาระและความสนุกในสไตล์โปรอ๋องแน่นอน เรื่องราวมันเริ่มต้นขึ้นในคืนวันที่ สิบเก้า กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่รัฐนิวแฮมป์เชียร์ประเทศสหรัฐอเมริกา เวลาประมาณ สี่ทุ่มครึ่งในรถเชฟโรเลตเบลแอร์ปี ห้าเจ็ด คันงาม มีคู่รักคู่หนึ่งกำลังขับรถกลับบ้านหลังจากไปเที่ยวพักผ่อนแบบปุบปับที่แคนาดา ฝ่ายชายชื่อบาร์นีย์ฮิลอายุ สามสิบเก้า ปี เป็นพนักงานไปรษณีย์ผิวสี ร่างกายกำยำ เป็นคนจริงจัง คิดมาก และเป็นคนขี้กังวลหน่อยๆ ส่วนฝ่ายหญิงชื่อเบ็ตตี้ฮิลอายุ สี่สิบเอ็ด ปี เป็นนักสังคมสงเคราะห์ผิวขาว มีนิสัยร่าเริง ช่างสังเกต และเป็นคนหัวสมัยใหม่ ขับรถมาอยู่ดีๆ แถวเมืองแลงคาสเตอร์ เบ็ตตี้เนี่ยสังเกตเห็นอะไรบางอย่างบนท้องฟ้าครับ มันเป็นแสงสว่างจ้าที่ดูผิดปกติ ตอนแรกเธอคิดว่าเป็นดาวตก แต่เดี๋ยวก่อน ดาวตกบ้าอะไรมันพุ่งขึ้นฟ้า เธอสะกิดบอกบาร์นี่ทันที ที่รักดูนั่นสิ แสงอะไรอ่ะ ดาวตกเหรอ แต่มันวิ่งขึ้นนะ บาร์นี่เห็นนี่ก็บอกว่า โอ้โหโธ่คุณมันก็ดาวเทียมแหละครับ หรือไม่ก็เครื่องบินหลงทาง อย่าคิดมากนะ เราต้องรีบกลับบ้านนะ เดี๋ยวพายุเข้า บาร์นี่แกเป็นคนแบบนี้ครับ พยายามหาเหตุผลมารองรับทุกอย่าง ดาวเทียมมั่ง เครื่องบินมั่ง แต่ยิ่งขับรถไปแสงนั้นมันก็ยิ่งดูแปลกๆขึ้นเรื่อยๆ มันไม่ได้บินเป็นเส้นตรง แต่มันบินแบบเปลี่ยนทิศทางกระทันหัน เดี๋ยวหยุด เดี๋ยวพุ่ง เบ็ตตี้เริ่มหยิบกล้องส่องทางไกลขึ้นมาดู และสิ่งที่เธอเห็นมันทำให้เธอต้องขยี้ตา มันไม่ใช่เครื่องบินครับ แต่มันเป็นวัตถุทรงซิก้า หรือทรงกระบอกยาวๆ ที่ไม่มีปีก แถมมีไฟกระพริบวิบวับ สีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน สีเขียว บาร์นี่เริ่มหงุดหงิดครับ คือคนอยากรีบกลับบ้านอ่ะ เข้าใจไหม แต่พอเบ็ตตี้ขยันขยอให้จอดดู บาร์นี่ก็ยอมจอด พอรถหยุดปุ๊บ วัตถุนั้นมันก็ขยับตามครับ มันเปลี่ยนทิศทางแล้วบินมุ่งหน้ามาทางพวกเขา เบ็ตตี้เนี่ยพูดขึ้นมาทันทีเลย เห็นไหม ฉันบอกแล้วมันตามเรามา มันไม่ใช่ดาวเทียมแล้วแหละทรงเนี้ย บาร์นี่เนี่ยเริ่มเหงื่อตก แล้วก็พูดขึ้นมาว่าเออบางทีมันอาจจะเป็นเครื่องบินทหารก็ได้มั้ง หรือเฮลิคอปเตอร์ แต่มันไม่มีเสียงเลยนะเว้ยที่รัก ใช่ครับ มันเงียบกริบ เครื่องบินบ้าอะไรมันบินต่ำขนาดนี้แล้วไม่มีเสียง บาร์นี่เนี่ยเริ่มรู้สึกไม่ดี เขาหยิบปืนพกขนาดจุดสามสองที่ซ่อนไว้ในรถเอามาวางไว้ใกล้ตัว ขับหนีไปเรื่อยๆจนถึงจุดที่เรียกว่า Indian Head วัตถุลึกลับนั้นเนี่ยก็บินมาปาดหน้าและลอยนิ่งอยู่กลางอากาศสูงจากพื้นดินแค่ร้อยฟุตเท่านั้น หรือความสูงเนี่ยสูงประมาณยอดไม้เองครับ คราวนี้บาร์นี่เนี่ยก็ตัดสินใจจอดรถกลางถนนเลยครับ ด้วยความที่เป็นทหารเก่าแกคงกะว่าเอาวะเป็นไงเป็นกัน ขอดูหน่อยสิว่าแกเป็นใคร บาร์นี่คว้ากล้องส่องทางไกล เดินลงจากรถไปส่องดู วินาทีที่บาร์นี่ยกกล้องขึ้นมอง ภาพที่เห็นคือยานอวกาศขนาดมหึมา ที่บาร์นี่เปรียบเทียบว่าเหมือนแพนเค้กยักษ์ที่กำลังเรืองแสง มีหน้าต่างเรียงรายอยู่รอบลำ และที่พีคที่สุดคือที่หน้าต่างเหล่านั้นมีสิ่งมีชีวิตประมาณสิบตนยืนมองลงมา พวกมันใส่ชุดเครื่องแบบสีดำมันวาว รูปร่างคล้ายมนุษย์แต่ไม่ใช่คน บาร์นี่บอกว่าพวกมันกำลังเตรียมการอะไรบางอย่าง วิ่งวุ่นไปที่แผงควบคุมยกเว้นอยู่ตนหนึ่ง ที่ดูเหมือนจะเป็นผู้นำยังคงยืนจ้องมองบาร์นี่ไม่วางตา บาร์นี่เล่าภายหลังว่าสายตาของผู้นำตนนั้นมันน่ากลัวมาก มันเหมือนส่งกระแสจิตมาบอกเขาว่าอยู่นิ่งๆนะ อยู่ตรงนั้นแหละ อย่าขยับเท่านั้นแหละสติแตกสิครับ รออะไร บาร์นี่กระชากกล้องส่องทางไกลออกจากตาวิ่งป่าราบครับ ไปที่รถตะโกนลั่นใส่เบ็ตตี้ว่าเบ็ตตี้พวกมันจะจับเรา พวกมันจะจับเรา บาร์นี่เหยียบคันเร่งมิดไมล์อย่างกับโดมินิกเทเลสโตในหนัง The Fast and the Furious ล้อหมุนฟรีจนควันขึ้น เสียงเครื่องยนต์คำรามก้องป่า แต่ในขณะที่รถพุ่งออกไปจู่ๆก็มีเสียงประหลาดดังขึ้น ตีดตีดตีดเสียงเนี่ยเหมือนคนเอาส้อมเสียงเนี่ยมาเคาะที่กระโปรงหลังรถ ตัวรถทั้งคันสั่นสะเทือน บาร์นี่และเบ็ตตี้เนี่ยเริ่มรู้สึกง่วงนอนอย่างประหลาด ร่างกายหนักอึ้งเหมือนโดนยาชา สติสัมปชัญญะเริ่มเลือนลางแล้วก็ภาพตัดไป พวกเขามารู้สึกตัวอีกทีตอนที่ได้ยินเสียงตีดตีดดังขึ้นเป็นครั้งที่สอง แต่คราวนี้พวกเขากลับมาอยู่บนถนนห่างจากจุดเดิมมาไกลถึง สามสิบห้า ไมล์หรือประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรแหละครับ บาร์นี่ยังคงกำพวงมาลัยอยู่แน่นเลย เบ็ตตี้ยังนั่งตัวแข็งทื่ออยู่ข้างๆ ทั้งคู่มองหน้ากันด้วยความงุนงง บาร์นี่ก็ถามว่าเฮ้ยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เรามาอยู่ที่นี่ได้ไง แล้วไอ้ สามสิบห้า ไมล์ที่ผ่านมาเราขับมาตอนไหนเนี่ย เบ็ตตี้ก็ตอบว่าฉันไม่รู้นะ แต่ฉันรู้สึกเหมือนเราเพิ่งตื่นนอนอ่ะ พวกเขาขับรถกลับบ้านด้วยความเงียบงัน แต่สิ่งที่น่าขนลุกคือเวลาครับ เวลาหายไปไหน สอง ชั่วโมง พวกเขาควรจะถึงบ้านตอนตีสาม แต่ตอนนี้มันตีห้าแล้ว ความทรงจำของพวกเขาในช่วง สอง ชั่วโมงนั้นว่างเปล่า เหมือนเทปที่ถูกลบ พอถึงบ้านความผิดปกติมันเริ่มโผล่มาให้เห็นครับ รองเท้าของบาร์นี่เนี่ยมีรอยถลอกสึกที่ด้านบนเหมือนเขาถูกลากไปกับพื้นขรุขระชุดเดรสของเบ็ตตี้ มีรอยขาดที่ซิปและตะเข็บหลุดลุ่ยและมีคราบประหลาดติดอยู่นาฬิกาข้อมือของทั้งคู่หยุดเดินครับตายสนิทและไม่ว่าจะเอาไปซ่อมที่ไหนมันก็ไม่เดินอีกเลยสายกล้องส่องทางไกลขาดกระจุยคงเพราะบันนี่เนี่ยกระชากมันตอนวิ่งหนีนั่นแหละกระโปรงหลังรถเบ็ตตี้เนี่ยเอาเข็มทิศไปวางไว้ใกล้ๆจุดที่มีรอยด่างเข็มทิศหมุนติ้วเป็นลูกข่างเลยครับแสดงว่าตรงนั้นเนี่ยมีสนามแม่เหล็กตกค้างอยู่หลักฐานมันกองอยู่ตรงหน้าขนาดนี้แต่จิตใจของพวกเขากลับพยายามปฏิเสธบาร์นี่พยายามบอกตัวเองว่าไม่มีอะไรหรอกเราแค่เหนื่อยเราแค่ตาฝาดแต่เบ็ตตี้เธอเริ่มฝันร้ายสิบวันหลังจากเหตุการณ์นั้นเบ็ตตี้เริ่มฝันซ้ำๆทุกคืนว่าโดนมนุษย์ต่างดาวจับตัวไปจนในที่สุดทั้งคู่ทนไม่ไหวต้องไปพบจิตแพทย์ชื่อดังดอกเตอร์เบนจามินไซมอนเพื่อทำการรักษาด้วยวิธีสะกดจิตบำบัดทั้งนี้ก็เพื่อปลดล็อกความทรงจำที่หายไปนั่นแหละครับคือจุดพีคที่สุดข้อมูลที่ผมจะเล่าต่อไปนี้คือสิ่งที่ออกมาจากปากของพวกเขาขณะถูกสะกดจิตเริ่มที่บาร์นี่ก่อนพอเข้าภวังค์ปุ๊บพี่แกก็ย้อนกลับไปตอนรถดับกลางทางแกบอกว่ามีมนุษย์กลุ่มหนึ่งมายืนขวางถนนพวกมันลากเขาลงมาจากรถเขาบอกว่าเขาหลับตาตลอดเวลาเพราะกลัวสายตาของผู้นำกลุ่มนั้นเขาบอกว่าผมรู้สึกเหมือนวิญญาณหลุดออกจากร่างลอยตามพวกมันไปขาของผมลากไปกับพื้นนี่ไงครับสาเหตุที่ทำให้รองเท้าถลอกพวกมันพาเขาขึ้นยานจับเขานอนบนโต๊ะเย็นๆในห้องสีฟ้าๆแล้วเริ่มสำรวจตรวจร่างกายแต่ช็อตเด็ดมันอยู่ที่ตอนพวกมันตรวจปากของบาร์นี่ครับเพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนนะว่ามนุษย์ต่างดาวพวกเนี้ยดูฉลาดเรื่องเทคโนโลยีแต่โง่เรื่องชีววิทยามนุษย์มากเลยครับพวกมันพยายามจะง้างปากบาร์นี่แล้วจู่ๆพวกมันก็ดึงฟันปลอมของบาร์นี่ออกมาได้เอเลี่ยนพวกนี้งงเป็นไก่ตาแตกพวกมันตกใจมากรีบวิ่งไปถามเบ็ตตี้ในห้องข้างๆเจ้าเอเลี่ยนวิ่งหน้าตื่นไปถามเบ็ตตี้ว่านี่มนุษย์ผู้หญิงผู้ชายห้องนู้นตัวเปื่อยเลยทำไมชิ้นส่วนหลุดออกมาได้หรือพวกเจ้าประกอบร่างกันหลวมๆเบ็ตตี้ซึ่งนอนอยู่บนเตียงตรวจเนี่ยบอกโอ้ยนั่นฟันปลอมยะไม่ใช่เลโก้นะยะที่จะถอดประกอบได้ทีนี้มาดูฝั่งเบ็ตตี้บ้างเธอเล่าว่าโดนพาไปห้องตรวจเหมือนกันพวกมันตัดเล็บตัดผมและขูดผิวหนังเธอไปเป็นตัวอย่างแล้วพวกมันก็เอาเข็มยาวๆจิ้มเข้าไปที่สะดือของเธอเบ็ตตี้เนี่ยกรีดร้องลั่นเลยเข็มนะครับเข็มโอ้โหเจ็บนะโว้ยจะทำอะไรเนี่ยผู้นำเอเลี่ยนเห็นแบบนั้นก็รีบเอามือมาปิดตาเธอและพูดด้วยเสียงเรียบๆผ่านกระแสจิตว่าขอโทษทีเรานึกว่าเธอจะไม่เจ็บเราแค่อยากรู้ว่าเธอท้องหรือเปล่าแล้วความเจ็บปวดก็หายไปทันทีครับหลังจากตรวจร่างกายเสร็จเบ็ตตี้ซึ่งดูจะชิลกว่าสามีเยอะเลยก็เริ่มชวนคุยครับเบ็ตตี้ก็บอกว่านี่นี่พวกคุณมาจากไหนเหรอไหนๆก็ลักพาตัวมาแล้วขอดูแผนที่หน่อยสิอยากรู้ว่าบ้านอยู่ซอยไหนประมาณนั้นแหละผู้นำเอเลี่ยนใจอ่อนครับหรือว่ารำคาญก็ไม่รู้นะเดินไปหยิบแผนที่โฮโลแกรมออกมาให้ดูในแผนที่เนี่ยมีจุดดาวอยู่เต็มไปหมดเลยมีเส้นโยงไปมาเส้นหนาบ้างเส้นบางบ้างผู้นำอธิบายว่าเส้นหนาเนี่ยคือเส้นทางที่เราใช้ค้าขายเส้นบางก็คือเส้นทางสำรวจและเส้นปะก็คือกาแล็กซี่ที่เราเพิ่งไปเยือนเบ็ตตี้พยายามจำแผนที่นั้นให้ได้แม่นมากที่สุดผู้นำเอเลี่ยนเลยลองภูมิถามเบ็ตตี้กลับว่าแล้วเธอล่ะอยู่ตรงไหนในแผนที่นี้โลกของเธออยู่ดาวดวงไหนเบ็ตตี้เนี่ยตอบตาใสเลยบอกเออฉันไม่รู้อ่ะฉันตกวิชาดาราศาสตร์ผู้นำเอเลี่ยนยิ้มมุมปากและตอบกลับแบบเจ็บแสบว่างั้นถ้าเธอไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนก็ไม่มีประโยชน์ที่ฉันจะบอกว่าฉันมาจากไหน จบนะ อุ้ยโดนเอเลี่ยนขิงใส่หน้าเฉยเลยครับ ยังไม่จบแค่นั้นก่อนจะปล่อยตัวกลับไปเนี่ยเบ็ตตี้เหลือบไปเห็นหนังสือเล่มหนึ่งวางอยู่ เธอเลยขอผู้นำว่าขอนะ ขอเอาไปเป็นของที่ระลึกหน่อย จะได้เอาไปอวดเพื่อน ตอนแรกผู้นำก็ให้ครับ แต่พอกำลังจะเดินออกจากยานเนี่ยลูกน้องเอเลี่ยนคนอื่นดันมาทักท้วงผู้นำเลยเปลี่ยนใจ เดินมาดึงหนังสือคืน ผู้นำก็บอกว่าไม่ได้เดี๋ยวพวกเธอจำได้ มันจะไม่ดีต่อพวกเธอ ลืมลืมมันไปซะเถอะเบ็ตตี้เนี่ยโกรธมากครับ อะไรวะให้แล้วเอาคืนได้ไง แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ สุดท้ายก็โดนปล่อยออกมาที่รถแล้วก็ขับกลับบ้านแบบงงๆ อย่างที่เล่าไปตอนต้น หลังจากที่ผ่านการสะกดจิตเนี่ยเบ็ตตี้ได้วาดแผนที่ดวงดาวนั้นออกมาตามความทรงจำตอนแรกใครเห็นก็บอกว่ามั่วซั่ว แต่เชื่อไหมครับ อีกหลายปีต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ครูโรงเรียนประถมชื่อมาโจรีฟิชซึ่งเป็นนักดาราศาสตร์สมัครเล่นเนี่ยได้เอาแผนที่ของเบ็ตตี้ไปเทียบกับแบบจำลองของดาวสามมิติที่สร้างขึ้นจากข้อมูลล่าสุดในตอนนั้น และผลที่ออกมาทำเอาวงการดาราศาสตร์ช็อกตาตั้งแผนที่ของเบ็ตตี้เนี่ยมันไปตรงกับระบบดาวคู่ที่ชื่อว่า Zeta Reticuli ครับซึ่งระบบดาวนี้อยู่ห่างจากโลกเราไปประมาณ สามสิบเก้า ปีแสง คำถามคือแม่บ้านธรรมดาธรรมดาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ไม่มีความรู้เรื่องดาราศาสตร์ จะไปรู้วิธีวาดแผนที่ดาวสามมิติที่มีความแม่นยำขนาดนี้ได้ยังไง ถ้าเธอไม่ได้ไปเห็นมาด้วยตาตัวเอง แม้ภายหลังเนี่ยจะมีคนมาแย้งว่ามันอาจจะแค่บังเอิญเหมือนก็เถอะ แต่ตอนนั้นน่ะคือฮือฮามากครับเรื่องนี้ นอกจากนี้ยังมีหลักฐานทางกายภาพอย่างชุดเดรสของเบ็ตตี้ที่ถูกส่งไปตรวจในห้องแลบเคมี ปรากฏว่าผงสีชมพูที่เกาะอยู่นั้นเนี่ยเป็นสารประกอบอินทรีย์ที่ไม่สามารถระบุชนิดได้ และเมื่อวิเคราะห์รอยขาดและการเปลี่ยนแปลงของเส้นใยผ้า นักวิทยาศาสตร์บอกว่าชุดนี้ถูกฉีกขาดด้วยแรงกระชากที่ไม่เป็นธรรมชาติ แต่แน่นอนครับ ฟังหูไว้หู เหรียญย่อมมีสองด้าน ฝั่งผู้ไม่เชื่อหรือนักจิตวิทยาอย่างหมอไซมอนเองก็ตั้งข้อสงสัยว่าเรื่องทั้งหมดนี้อาจจะเป็นแค่ความฝันที่เบ็ตตี้สร้างขึ้นมา แล้วเธอก็เล่ากรอกหูบาร์นี่ทุกวันทุกวันจนบาร์นี่เนี่ยเชื่อไปด้วย หมอบอกว่าบาร์นี่เนี่ยเป็นคนขี้กังวลและหัวอ่อนกว่าเบ็ตตี้ เลยอาจจะรับเอาภาพหลอนของภรรยามาเป็นของตัวเอง ส่วนเรื่องประภาคารบนยอดเขาแคนนอน นักวิจัยบางคนก็บอกว่าคืนนั้นพวกเขาน่าจะเห็นไฟประภาคาร แล้วด้วยความเหนื่อยความเครียดเลยจินตนาการว่าเป็นยานอวกาศก็ว่ากันไปครับ แต่ประเด็นที่น่าสนใจและทำให้ผมเอ๊ะที่สุดคือ ถ้ามันเป็นแค่เรื่องแต่งทำไมบาร์นี่ถึงกลัวขนาดนั้น บาร์นี่เป็นคนจริงจัง เป็นคนขี้อาย ไม่ชอบออกสื่อ และที่สำคัญเขาเป็นคนผิวสีในยุคนั้น การออกมาพูดเรื่องมนุษย์ต่างดาว มีแต่จะทำให้เขาดูเป็นตัวตลกและใช้ชีวิตยากขึ้น เขาจะกุเรื่องขึ้นมาทำลายชีวิตตัวเองทำไม และทำไมภายใต้การสะกดจิตของเขาถึงแสดงความหวาดกลัวออกมาได้สมจริง ขนาดที่ว่าหมอยังตกใจ บาร์นี่เสียชีวิตด้วยโรคเส้นเลือดในสมองแตกในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยหกสิบเก้า อายุเพียง สี่สิบหก ปี หลายคนเชื่อว่าความเครียดจากเหตุการณ์นี้มีส่วนทำให้เขาจากไปเร็ว ส่วนเบ็ตตี้เนี่ยเธอยังคงยืนยันคำเดิมจนลมหายใจสุดท้ายในปี สองพันสี่ เธอไม่เคยเปลี่ยนคำให้การ เธอใช้ชีวิตที่เหลือในการศึกษาเรื่อง UFO ถึงแม้ช่วงหลังๆ แกจะเริ่มเพี้ยนๆไปบ้าง ที่บอกว่าเห็น UFO ทุกที่แม้กระทั่งเสาไฟก็เถอะ อันนี้เรื่องจริงนะครับ แกเริ่มหลุดโลกตอนแก่ บทสรุปของเรื่องนี้ก็คือเราอาจจะไม่มีวันรู้ความจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าคืนนั้นเกิดอะไรขึ้นบนถนนสายเปลี่ยวแห่งรัฐนิวแฮมป์เชียร์ แต่สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือเวลา สอง ชั่วโมงที่หายไป และร่องรอยบาดแผลทั้งร่างกายและจิตใจที่ติดตัวพวกเขากลับมา มันคือหลักฐานที่เงียบงันแต่ทรงพลังที่สุด ลองถามตัวคุณเองดูสิครับ ถ้าคืนนี้คุณขับรถกลับบ้านแล้วจู่ๆนาฬิกาข้อมือคุณหยุดเดิน คุณจะกล้าจอดรถลงไปดูไหม หรือคุณจะเหยียบคันเร่งให้มิด แล้วภาวนาว่าขอให้มันเป็นแค่ฝันร้ายสำหรับผมโปรอ๋องคนนี้บอกเลยว่าถ้าเจอแสงว่าว่าบนฟ้า ผมไม่จอดดูหรอกครับ ผมจะซิ่งให้ล้อหลุดไปเลย ใครจะอยู่ก็อยู่ ผมไม่อยู่แน่ๆ เอาละครับวัยรุ่นฟังจบแล้วคิดว่ายังไง เชื่อหรือไม่เชื่อ คิดว่าเบ็ตตี้กับบาร์นี่โดนลักพาตัวจริงไหม หรือแค่หลอนไปเอง ลองคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยสิครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์และจะบอกให้ ถ้าชอบเรื่องเล่าเจาะลึกฟังถึงพริกถึงขิงแบบฉบับโปรอ๋อง อย่าลืมกระทืบปุ่ม Subscribe ให้มิด กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ลั่นทุ่ง จะได้ไม่พลาดเรื่องลี้ลับตอนต่อไป ไม่แน่นะครับ คืนนี้เอเลี่ยนอาจจะยังกำลังดูคุณผ่านหน้าต่างก็ได้ ใครจะไปรู้สำหรับวันนี้โปรอ๋องขอตัวไปเช็คนาฬิกาก่อน รู้สึกว่ามันเดินช้าแปลกๆว่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ